อยู่บ่ กินข้าวอยู่บ่ลูก สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มากินข้าวนำกัน ตำบักถั่ว ปิ้งไก่ ตำบักถั่วปิ้งไก่ผักขาผักขาเก็บอยู่ข้างบ้าน มาจ้าพี่น้องจ้าส้มผักผักแพรว มะเขือเผา มา กินนำกัน
สวัสดีครับพี่น้องมา พัดลมพัดลม เอามาพ่อเฮ็ดให้ เอามา นี่ เอา นี่เรือดูดน้ำ ดูด นี่เอา แล้วก็ทัง เออ ทังออกเขา ใส่สลิง สลิงกินยา เอา โอ้เขาไม่ได้กินดอกเขา มาเอา มานั่งพี่เร็ว มานั่งพี่เอา มา นอนลงนี่ก็ได้นอนลง นอนลงเออ
ฝนก็ตกพี่น้องจ้า
นอนลง
ฝนริน
มามา เพิ่นบ่เอาไผ เพิ่นสิเอาแต่ตาหน่อย แม่เพิ่นก็บ่เอา เพราะว่าแม่เอาใจบ่เป็น มีแต่ตาหน่อยเอาใจเด้อเนี่ยเนี่ย แม่เพิ่นบ่ค่อยเอาใจ
มีแต่ฟาดเด้
เพิ่นน่ะตามใจหน้าเพิ่นเรื่อง เวลาเพิ่นนั่นเพิ่น สิบ่เอาไผ สิเอาแต่ตาหน่อย แต่ว่าอยู่กับแม่สองคนบ่พันบ่เป็นหยังนะ
อย่าเห็นหน้าพ่อ
อย่าเห็นหน้า อย่าเห็นหน้าตาหน่อย อยู่กับป้านวลคือกัน อยู่กับไผก็คือกัน
ตำบักถั่วแซ่บพี่น้อง มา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  ผักขาบ้านๆ เก็บจากต้น ตัดมื้อเช้า เหลืออีกฝั่งพู้นบ่ทันได้ตัด
เมือง คือพัด
เอ้าค่อยไปตัดมาแล้ว
หืมดูหุ่นเยอะแยะ พัดสามเหม็น ก็หน่อยพัดแบบเด้อ พัดวุ้นเส้นนะ เหม็นที่หนึ่งกับ ผักขา เหม็นที่สองกับกระเทียม เหม็นที่สามกับสตอ ถือบ่พี่น้อง ผัดใส่กับวุ้นเส้นนิ่มๆมันบื้อ แซ่บ ใส่ไข่น้ำ
บักเขือ หวานหวาน
อืม หน้าแหลมๆหน้าพระท่านแล้วเป็นปะ มากินข้าวเร็ว นมแม่มแม่ม โอ้ย บักทั่วมันหน่อย
บ่เอาอีกค่ะ
มีอยู่อยู่บ่
อืมกำบ่ไง
อ๋อ
อันนี้ข่อยล้างมาเจ้าใส่เบิดบ่
อืมก็ว่าเอ้าบักทั่วคือมีหน่อยเด้อ
บ่
หรือตำพ่อเป็นแก้วอะ
นี่หุ่นนี่อีก
ข้อยก็นึกว่าเหมือน
บ่แล้ว ข่อยล้างครึ่งเดียว
เอามาสามเส้นหนึ่งเลยเนี่ย
เนี่ยมักว่าแบบเนี้ยตำแซ่บ
อืมแม่
มันมันเละๆมัน
เป็นเละ เหนียวเหนียวเสียงแซ่บ
อืมอืม
นี่เลย
ไอ้ถ้าแข็งๆน่ะข่อยบ่มัก
ต้องกินง่าย เอาดูดดูดเอาเอาครบ กด หนู ซูมเข้าไปก่อน ที่บอกยังไงวะ
ดันเข้าไปลูก
ดันดันเข้าไปก่อน ดันเข้าไป โอ้ย มันบอกคืนแล้วสลิงเนาะ ตอนนี้แม่ มือค่อยเลอะ อืมเอาน้ำให้ เออเออเออเดี๋ยวแม่ไปสอนเดี๋ยวแม่ไปสอนเดี๋ยวคุณแม่ไปสอน บอกบอกแกบอกแก อ่ะ อืมทางทางเข้าไป เวลากินก็ทาง
สลิง สลิงอันที่เขาป้อนยาไหม เพิ่นเอามาเล่นเพิ่นอยากกินเพิ่นอยากกินน้ำเพิ่นก็เลยเอา
กินน้ำ
มาดึง
เวลาเสียวน้ำเขาเอาบ่เป็น แต่ว่าเทน้ำออกได้ บุญบักทั่วอยู่ข้างล่าง
เหนียวแตก เหนียวแตกแล้วจ้องออกใช่บ่ แก้ผ้าออก เหนียวแตกครับ ไปนั่งเหนียวหุ่นไป เหนียวบ่
เหี่ยวแตกก็บอกแล้วเด้
เหนียวแล้วจ้องออก
หันหน้ามาเหี่ยวแตกก็สั่น พ่อแม่ข้ากินกับเขา
เหนียวแตก เฮ็ดหยัง
เอาเอาใจ อันนี้พ่อใจให้ เอาไหม
เหนียวแตก ห้างเที่ยก็เป็นตา เอ็นดูห้างเที่ยก็เป็นตาตีเด้พี่น้องเนเน่ อีหลี
เอาฝาเอาฝาน้ำมาปิด
เพิ่นนี่ยังบ่ทันได้ยังบ่ทันได้บอกเวลาเพิ่นปวดเหี่ยวเพิ่นเพิ่นเหี่ยวแล้วเพิ่นจั่งสิบอกแหมเพิ่นสิบอกว่าเหี่ยวแตกแล้วเพิ่นก็ นี่ เพิ่น
บอกแล้วเทีย
เออ
กับบอกท่านเทียกับบอกท่าน
นั่นล่ะ
เขาต้อง
เราต้องเฝ้าสังเกต
อืมเขาสังเกตเพิ่นสั่นขนสั่นหยังเพิ่น แต่ว่าเพิ่นเริ่มบอกแล้ว เงี้ยวตากเงี้ยวตาก ฮู้ไปในอีกระดับหนึ่ง
มื้อแลงสิได้เอาผ้านวมดอกออกไปห่ม
เป็นไง
ลูกมันบ่ห่มผ้าน้อยน้อยนำแม่ เอาผ้า
ใส่เสื้อกันหนาว
เอาผ้าใหญ่ใหญ่ทับไว้เลย
ผ้าไงคือยังข่อยเห็นบ่ยามมื้อเช้า
ก็สิเอาผืนสีเขียวลงมาห่ม
พื้นสีเหลืองอยู่ในบ้านเหมือน
หึ
พื้นสีเหลืองเจ้าเข้าไป
บ่ทันได้ซัก
เอาออกมาซักเรื่อง
มันบ่มี ฝนมันริน
มื้อนี้ก็ขอเลื่อนไปก่อน
ฝนมันตกพี่น้อง
อืมมื้อข่อยเอาเนื้อมา แล้วมื้อแดดข่อยจนว่าข่อยสิเป็นลม
จนว่า อีหลีแดดจนสิเป็นลมฮะ มื้อคือจั่งมื้อวานเนี่ย
เจ้าคิดถึงตอนเฮาขายปลาบ่เฮ้ยอื้อหือโคตรทรมานฝ่าฟางฝ่ากลางแจ้ง
มื้อไหนบ่เอาปลามาบ่ตก
ขนาดมึงแพ้ว่ามึงอุตุอีหยังพร้อมเนี่ย
มื้อใดเอาปลามาตก จนว่าขาดทุนน่ะพี่น้องก็เลยเซาขายปลาเลย
ทุนจากขายไส้กรอกขายเนื้อเอามามอบใส่
เอามาเหมาะใส่ปลาเบิดสุดท้ายบ่เหลือหยังเหลือแต่หมอยกับรอยยิ้ม
ว้าย
<laughs>
อันนั้นก็บ่เหลือซะบ่
ฮะ
อันนั้นก็บ่เหลือซะบ่
อันไหน
คือว่าเหลือแต่หมอยกับรอยยิ้ม
<laughs>
บ่บ่นี่ล่ะคือเขาว่าการลงทุนมีความเสี่ยงบ่ว่าสิลงทุนอิหยังเจ้ามีความเสี่ยงหมดถ้าเจ้าบ่ลงทุนเจ้าก็บ่มีความเสี่ยงเจ้าก็นอนอยู่หั้นล่ะ
ถ้าบ่ เฮา ถ้าเราบ่กล้าได้ เราก็บ่กล้าได้กล้าเสีย เราก็บ่ก้าวหน้าเป็นเนาะพี่น้อง อันนี้
โอ้ยคือกินมันเร็วแท้ เบิดแล้วบ่ เอามา
อื้อข่อยมะเขือเผา
ดูดออกคือเฮ็ดเป็น
แซ่บแท้วะ
เอาเขาคือเฮ็ดบ่เป็น เอาฝามาปิด เดี๋ยวพ่อสิดูดให้อยู่มึงนี่ เอา ขอบคุณค่ะ เอาฝามาปิด ฝาน้ำมาปิด
กินมันเบิดเนี่ย
ฝาน้ำมาปิด
ของไผก็อยากขายคือเก่าแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ มันแฮ่ง
แต่ว่าป๋าบ่ขายหรอก เฮ็ดยาก ตากบ่ได้ก็มีกิน มามา
อืม มะเขือเผานี่
ตากบ่ได้ก็มีกิน ขึ้นรา
แม่นมีความ
ส่งไปขึ้นราความชื้นขึ้นในถุง
ความเสี่ยงสูง
ซีล ซีลบ่ได้ เพราะว่ากางมันปักถุงมันก็
ขนาดเคลียร์ก้างดีแล้วปานใดล่ะ
อืม เฮ็ดยาก
ก็เลยยุติเนาะบ่
บ่ยุติก็ แม้แต่หมอยก็รอยยิ้มก็ไม่เหลือเหรอ ฮะ แม่ แม่ เอานี่ยังเหลือ <laughs> หมอยกับรอยยิ้มอยู่เลย
ฮะ
อันนี้ยังเหลือหมอยกับรอยยิ้มอยู่เลย
พ่อจ๋า มดมันไปขึ้นอีหยังน่ะ
อืม มุดหนี
มันโคนไข่หนีน้ำ
หนีหนีฝน ฝนตกเมื่อคืน มุด มุดอย่าพาลูกไปเด้อมดแดงนั่นเด้อ
เออ มดแดงนี่แหละกัดเปียเลยเนี่ย
เดี๋ยวข่อยเออ เดี๋ยวมันจากนั้นมันบ่มีหม้องอยู่หรอก มันขึ้นเตียงซื่อ
อีหล่าไปนอน
ไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ
แม่จะเฮ็ดเวียก สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า